โรงเรียนภัทรบพิตรยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนภัทรบพิตรก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2520 เพื่อตอบสนองความต้องการและความเปลี่ยนแปลง สร้างคนดี มีความรู้ สู่สังคม ปัจจุบันโรงเรียนภัทรบพิตรมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 93 คน มีนักเรียนจำนวน 1,544 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุภฤกษ์ พายงาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสร้อยสน นพารำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางนภการ วุฒยากร รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวกัญญวรรณ หฤทัยแจ่มจิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนภัทรบพิตรจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โดยมีการจัดการด้านหลักสูตรดังนี้ การให้บริการด้านหลักสูตร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แผนการเรียนวิทย์คณิตพิเศษ แผนการเรียนทั่วไป การให้บริการด้านหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนเตรียมแพทย์พยาบาล แผนการเรียนวิศวสถาปัตย์ แผนการเรียนวิทย์คณิตคอมพิวเตอร์ แผนการเรียนศิลป์วิทยาศาสตร์สุขภาพ แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น โดยมีการบริหารจัดการดังนี้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์โดยตรงจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ การบริหารหลักสูตรและวิชาการ การจัดกิจกรรมตามหลักสูตร และจัดสื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้รอบด้าน มีระบบการวัดและการประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ การบริหารและการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีระบบประกันคุณภาพภายใน และระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้การบริหารงานและการจัดการศึกษา ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน และทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดทำขึ้น ผู้เรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพของตนเองอย่างสร้างสรรค์ จากการบริหารจัดการศึกษาดังที่กล่าวมา ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โล่เชิดชูเกียรติระดับดีเด่น สถานศึกษาที่น้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดีระดับภาค รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันผลงานสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ไปแข่งขันต่อในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชมรม To Be Number One โรงเรียนภัทรบพิตรได้เป็นหนึ่งในตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ไปทำการแข่งขันประกวดผลการดำเนินงาน ชมรม To Be Number One ระดับประเทศ ประจำปี 2567 นางสาวบริมาศแก่นจันทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น รุ่นฟลายเวท น้ำหนักไม่เกิน 51 กิโลกรัม กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 สุรินทร์เกม เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศฟุตซอลชาย กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ระดับประเทศกระบี่เกม การพัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนภัทรบพิตร ณ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการทั้งสิ้น 3 ด้าน ดังนี้ 1. ปรับปรุงพื้นที่รอบบริเวณโรงเรียน สนามกีฬา และบ้านพักครู ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่รอบๆโรงอาหารใหม่ ถนนรอบสระน้ำ สวนป่ารอบบ้านพักครู และบริเวณสนามกีฬาเทนนิส ดำเนินการปรับปรุง ตัดแต่งต้นไม้ ปรับพื้นที่ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัยให้แก่นักเรียน บุคลากร และชุมชน 2. ปรับปรุงห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ เพิ่มระบบอินเทอร์เน็ต และประดับตกแต่งพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 พร้อมน้อมนำพระบรมราโชบายสู่สถานศึกษา และการปฏิบัติอย่างยั่งยืน สำรวจระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต พร้อมดำเนินการติดตั้งให้มีสัญญาณความเร็วที่สามารถใช้งานได้อย่างควบคุมในทุกพื้นที่ ปรับปรุงหน้าต่าง โต๊ะ เก้าอี้ให้มีความน่าเรียน น่าใช้ พร้อมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 3. ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารเรียน อาคารประกอบ ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สำรวจอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องน้ำ เพื่อทำความสะอาด ประดับตกแต่ง และทาสีให้เรียบร้อย สวยงาม น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน ในก้าวต่อไปของโรงเรียนภัทรบพิตร มีความมุ่งมั่นในการพัฒนากระบวนการการเรียนการสอนไปสู่ดินแดนแห่งการเรียนรู้ นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข และก้าวสู่โรงเรียนยอดนิยมอันดับหนึ่ง สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่า มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม ก้าวล้ำสู่สากล บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง